เมื่อกี้เอาข้าวโพดไปให้ไม่กินค่ะ เปลี่ยน มาเอาขนมปังไปให้แทน โอ้ยมันเปิดยากนิดนึง นี่ดูสิข้าวโพดน้องไม่กินเลย เดี๋ยวจะกวาดลงมาไว้ให้ไก่กิน เดี๋ยวกวาดลงมาก่อน เอาไว้ให้ไก่ เดี๋ยวไก่ก็มากินนะ กินขนมปัง ไปกินขนมปังนี่ เอาให้แล้วเนี่ยอ่ะ ชอบกินขนมปัง กิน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  เดี๋ยวเอาให้กรงอื่นด้วยค่ะ นี่ข้าวโพดกวาดทิ้งไว้ให้ไก่
Nem kell nekem már mit
จ๊ะเอ เดี๋ยวทำความสะอาดกรงนี้ก่อน เอาข้าวโพดทิ้ง เอาข้าวโพดให้ไว้ให้ไก่ พวกเองทำไมไม่รู้จักของแซ่บ โอ๊ย เองกัดมือฉันนะเนี่ย เอากิน กินขนมปังนู่น เอาให้แล้วทำไมไม่กิน เออ กินกับเพื่อนไป เสี้ยนตำมือ นี่พากันชอบกินขนมปังค่ะ จะไปไหนไปกิน ปิดไว้ก่อน อีกกรงหนึ่ง เดี๋ยวกวาดข้าวโพดทิ้งก่อน มากินขนมปังนะ โอ้ปีนี้กระต่ายเยอะอยู่ ไอ้หนูนี่ไง เออมันชอบกินขนมปังค่ะเพื่อนๆ แกมีกระต่ายกี่ตัวนี่โอ้10ตัวนะตัวเล็กนี่10ตัว อร่อยไหม เองตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะเอง มันเป็นคนละข้อกันหรือเปล่าทำไมตัวนี้มันใหญ่กว่าเพื่อน จุ๊บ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 
อันนี้
Én ígértem Bencsinek kedre. Marita, te is Tőle majd
นี่นี่
hétfőn, tejfőn. Nem felejted el?
Small nose.
Itt ígértem Lencsének tejfölös nyulat.
ดูหูมันใหญ่ใหญ่
Yeah.
Én megcsinálom kedden.
เอา
El fog jönni
มันก็ร่วงดิ
Mert az még savalyozik, az csak egy adag lesz neki, érted?
Mi?
Kis nyúl,
กินอร่อยใหญ่เลย
tejfölös nyúl, nokedlival együtt, munkaúton, el ne felejtsd, mert levőre. Na.
Mi van?
Semmi.
อ่ะขยับ
Na.
Egy buszka meg itt egy csomó alkalmat.
ดูมันกิน
Jó szarosítva nem tudom.
ดูแก้มมันแย่ใหญ่ตัวนี้
Muszáj Mártával cserélgetni, már az a kis
น่ารักดีนะคะเพื่อน
sajtosarat fogsz venni.
ๆดูตามัน
Fognak jönni augusztus végén Ajtajsra.
Onnan nem kell beolytatni.
กระต่ายส โลวักนะคะ
Jaj, de megharap valaki.
อร่อยอร่อยกินกินกิน
Én a Bobit Miklósba,
Megbüntetnek valakit, megharap.
Hát akkor mi?
Ez a Bobbiba.
ไปเดี๋ยวปิดกรงมาแล้วค่ะ
Megbüntetnek, följelentenek.
Így nem fognak megbüntetni, talán beoltával nem gondolva. Most meg ide.